ล่าสุดที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวได้นะครับกองปราบครับรวบตัวนายฉุยเขาจันทร์ได้แล้วหลังจากหนีกบดานอยู่ย่านรามคำแหงนี่เองครับมากบดานที่กรุงเทพนะฮะ
เข้ากรุงเทพ
ใช่และตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวสอบสวนที่กองปราบปรามอยู่นะครับสำหรับประวัติของนาย จำรัดรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหานะฮะในคดีเนี่ย9คดีด้วยกันเนี่ยนะฮะตอนนั้นก็ถูกจับตัวเข้าไปนะครับเพื่อที่จะสอบสวนที่กองปราบนะครับสื่อหลายสำนักพยายามสอบถามโดยเฉพาะประเด็นต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็การหลบหนีกบดานเพราะจริงๆตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ผ่านมา 10 กว่าวันเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามติดตามโดยตลอดนะครับเป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่เจ้าหน้าที่อยากติดตามและทางผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ลงพื้นที่ ไปด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปสอบปากคำด้วยตัวเองที่กองปราบเลยเนี่ยนะครับเป็นมือปืนรายสำคัญที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวและจริง
ค่ะ